เรามาดูกันนะครับว่า หนึ่งถังน้ำมันนะครับเต็มถังนะครับตั้งแต่ออกรถมาจนถึงตอนนี้ว่าเราขับไปแล้วกี่กิโลนะครับน้ำมันใกล้จะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ขับได้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามกิโลนะครับ จะลองดูนะครับว่าการขับ เจ้า GPX dz3 นะครับผม จะหมด ตอนระยะทางได้กี่กิโลนะครับลองมาดูกันนะครับ เรามาดูครับตอนนี้นะครับผม วิ่งมาทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดกิโลจุดห้านะครับ น้ำมันเต็มถังนะครับ ก็ น่าจะไม่ไหวละ สรุปคือเต็มถังน่าจะขับได้ร้อยประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลนะครับผม เดี๋ยวลองไปดูว่าเราจะวิ่งถึงปั๊มน้ำมันหรือเปล่า ลองลุ้นดูนะครับว่าเราจะวิ่งถึงปั๊มน้ำมันไหมครับ จริงๆแล้วอยากจะทำให้ได้สักสองร้อยกิโลนะครับผม ขนาดใช้งานปกติในเมืองนะครับ ก็รถคันนี้ วิ่ง ยี่สิบเจ็ดวันนะครับโอ้โห น้ำมันหนึ่งถังวิ่งได้หนึ่งร้อยหกสิบกว่ากิโล ยี่สิบเจ็ดวันนะครับ ปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหน้านะครับ สำหรับ จี พี เอ็กซ์ นะครับผม dz3 นะครับเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับ ไม่นานนั้น ก็จะบิดไม่ขึ้นนะครับผมอย่าไปเติมนะครับ อี ยี่สิบ บิดไม่ขึ้นแน่นอน ก็สุดๆแล้วครับน่าจะได้ประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบสามกิโลนะครับจากน้ำมันเต็มถังนะครับผม วิ่งในเมืองใช้งานปกติทั่วไปนะครับ ก็แวะเติมน้ำมันกันนะครับ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับ แล้วก็ทำการเติมนะครับสามร้อยบาท แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าครับ ลองมาลุ้นดูนะครับ เปิดนะ เต็มหรือเปล่า โอ้โห เต็มเอี้ยนะครับผม โอเค ก็สรุปแล้วนะครับผมน้ำมันเต็มถังวิ่งได้ประมาณสักร้อยหกสิบสองกิโล ร้อยหกสิบสามกิโลนะครับ ใช้งานปกติในเมืองนะครับ วิ่งจากบ้านไปที่ทำงาน จากที่ทำงานกลับมาบ้านนะครับ ก็ ประหยัดหรือไม่ประหยัดก็คำนวณเอาเองนะครับผมก็ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ทีทีสองล้อเที่ยวทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ